สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับ StoriesTH ครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาโค้ดส่วนลดเพื่อที่จะช็อป Shopee เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะมาบอกพิกัดให้ไปเก็บโค้ดส่วนลดกันนะครับสำหรับโค้ดส่วนลดนะครับตอนนี้เนี่ย Shopee ปล่อยออกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้เก็บโค้ดส่วนลดไว้เตรียมช็อปกันแล้วครับเก็บตอนนี้นะครับแล้วเตรียมช็อปกันวันที่ หก ตั้งแต่เวลา สองทุ่ม ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับใครที่กำลังหาโค้ดส่วนลดอยู่นะครับพิกัดนะครับแปะไว้ให้แล้วนะครับในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดกันได้นะครับหรือจะดูที่คอมเมนต์นะครับก็แปะไว้ให้ครับเผื่อท่านใดกำลังตามหาโค้ดส่วนลดอยู่นะครับกดลิงก์เปิดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เก็บกันด้วยนะครับมีโค้ดส่วนลดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับดูที่หน้าจอเลยฮะก็เป็นโค้ดส่วนลด Shopee เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมกดเก็บโค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยแนะนำให้ส่องดีลสินค้าที่น่าสนใจนะครับก็เลื่อนขึ้นมานะครับที่ หน้าแคมเปญนะครับก็เลื่อนจอขึ้นมาเลยฮะก็จะมีแบรนด์ต่างๆนะครับที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับมีสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับช่วงนี้ก็แนะนำให้วางแผนการช็อปไว้นะฮะอยากจะได้สินค้าชิ้นไหนนะครับก็ลองดูว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยกำลังจะจัดโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่าแนะนำให้เพิ่มสินค้าใส่รถเข็นไว้รอนะครับพอถึงเวลาช็อปแล้วจะได้สะดวก สาม เทคนิคง่ายๆเลยครับสำหรับช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee เจ็ดสิบเจ็ด เก็บโค้ดส่วนลดส่องดีลสินค้าเพิ่มสินค้าใส่รถเข็นครับย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับพิกัดเก็บโค้ดส่วนลดนะครับแปะไว้ให้แล้วนะครับในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือดูในคอมเมนต์กดลิงก์เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดเตรียมช็อปกันครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจนะครับรวบรวมไว้ให้แล้วในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ Shopee เจ็ดสิบเจ็ด เริ่มช็อปตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมตั้งแต่เวลา สองทุ่มครับถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ